ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่4ตุลาเนาะครับเนาะ ออกพรรษามาเรียบร้อยแล้ว ก็บ่มีอิหยังหลายครับก็พามาเบิ่งว่าวิถีชาวนาวิถีคนนอนนา ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังแหน่ตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าวจั่งซี้ล่ะครับนึ่งข้าวเป่าไฟอยู่คนเดียว เฮ็ดคนเดียว หลังจากใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็สิแม่นเกี่ยวหญ้า เกี่ยวยูให้งัว ก็ยังนอนอยู่หม้องเก่าอยู่ครับบ่ทันได้ขึ้น บ้านก็เฮ็ดบ้านหลังน้อยก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันขึ้นครับนี่ บ้าน เฮ็ดไปแล้ว บ่ทันได้ขึ้น อีกบ่โดนหรอกครับขึ้นคงสิได้นอนบ้านหลังนี้ ทางนี้ก็เฮ็ดแล้ว เฮ็ดโรงครัวแต่ว่าบ่ทัน ได้ แอมได้หยังอยู่ ปีนี้โครงการก็คือสิหมดแค่นี้ งบก็หมดหลายแล้ว นอนนานอนหยังก็อยากให้เบิ่งชีวิตของคนนอนนาครับนอนไร่นอนนา ทางนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นไหลนะครับเด้อ ทางนี้ ครับ เป็นสาเหล็กเก่า นี่แหละครับชีวิต อยู่คนเดียวเฮ็ดกินคนเดียว กับบ้าน เฮ็ด ไม้ขึ้นมา เมืองทอง ชาแนลนะครับเด้ออยู่สวนป่ามยุราฟาร์ม ชื่อช่อง YouTube ก็เมืองทอง ชาแนล ครับมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ นี่ครับนอนนาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่จั่งซี้ละ กอกๆแก๊กๆมันมือมันเว้นจักได้หยังบ่ได้หยัง นี่ครับเป็น ปลูกกล้วยปลูกไม้ ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งภาพรวม ครับ ทางนั้นก็เป็นคอกงัวแล้วครับเด้อ ทางนั้นก็เป็นคอกงัว นี่ก็ทางเข้าคอกงัว กับบ้านเป็นสิล่ะครับ ชีวิตคนนอนนาชีวิตคนนอนไร่นอนนาครับ ตื่นมาวิถีชีวิตเฮ็ดหยังแหน่ ตื่นมาก็ต้อง ลุกขึ้นมา ตี 4ตี 5มาดังไฟนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็เกี่ยวหญ้า ให้งัว ทางพุ่นก็เป็นทางเข้านาแล้วครับเด้อ ทางนั้นเป็นทางเข้านา ครับ ชีวิตบ้านนอก ชีวิตนอนไฮ่นอนนา วิถีชีวิต ตื่นขึ้นภารกิจมีหยังแหน่ ก็คือนึ่งข้าว ตื่นขึ้นมาก็ดังไฟนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็เกี่ยวหญ้าไว้ถ่างัว งัวก็มีสี่ตัวดอกครับ บ่หลายดอก หลังจากเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็ จากเกี่ยวหญ้าเกี่ยวไฮ่ให้งัว เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็เอาฝุ่นใส่ต้นไม้ รอเบิ่งต้นไม้ ถางหญ้าถางยูให้มัน ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ เมืองทอง ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจนะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งวิถีคนนอนนานอนไฮ่ซื่อครับ อยู่คนเดียว เฮ็ดกินคนเดียว ว่าอยู่แบบใด เฮ็ดจั่งใดซื่อๆ ครับ ก็สวัสดีครับ